สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับ วันนี้ไม่มีสาระวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นการสนอง need ตัวเองล้วนๆนะครับ ก็คือซื้อกล้อง อี โอ เอส อาร์ มา หลายคนก็จะแบบ เฮ้ยพี่พี่แม่งมี อาร์ ห้า แล้วพี่ซื้อ R มาทำไมว่ามันตื่นเต้นตรงไหนเนี่ยนะครับ ก็บอกแล้วว่าคลิปนี้มันไม่มีสาระ วันนี้ก็จะมาอัดเทปให้ตัวเองดูนะครับ ว่า เฮ้ยซ้งมึงซื้อกล้อง R มานะ เพราะเหตุผลอะไรนะครับ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆนะครับใน Facebook หลายคนนะครับเขาก็ก็ถามแหละว่า เอ้ยซ้งมึงซื้อ อี โอ เอส อาร์ มาทำไมหรอ มึงมี อาร์ ห้า แล้วนะครับทำไมต้องซื้อตัว R มา แล้วทำไมไม่ซื้อ อาร์ หก อ่าไม่ซื้อ อาร์ หก มาทูตอบตรงๆเลยนะครับว่ากูไม่มีเงิน <laughs> นะครับผมไม่มีเงิน ถ้ามึงอยากให้กูใช้ มึงก็ซื้อให้กู ผมก็เลือกซื้อ อี โอ เอส อาร์ มานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเหตุการณ์ในชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะเศร้าพอสมควรนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็เตรียมกระดาษทิชชู่ซับน้ำตาได้เลยนะครับ อะไรขนาดนั้นวะอ่ะผมขออนุญาตเล่าไปพูดไปแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ คลิปนี้ไม่มีสาระนะทุกคน ใครมาหาสาระในคลิปนี้ก็คือไม่มีนะ ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้เหมือนกับอัปเกรดชีวิตนะครับขึ้นมานะ ก็ก่อนหน้านี้ใครที่ติดตามผมเนี่ยก็จะรู้แหละว่าเออผมเนี่ยเป็นช่างภาพธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ เป็นเด็กกระโปรงคนหนึ่ง ที่รับงานถ่ายรูปเนาะ ทีนี้เนี่ยพอเมื่อต้นปีที่แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับ มีโอกาสเข้ามาในชีวิตก็คือได้ทำงานเหมือน up scale งานตัวเองเป็นระดับแบบเขาใช้คำว่า production พูดเดก็มี organize ที่ชื่อว่าพี่เฟิร์สนะครับเขาก็เห็นแววในตัวเราซึ่งไม่รู้ว่าเห็นอะไร ก็มามาจ้างนะครับไปทำงาน organize ที่เป็นสเกลงานที่ใหญ่ขึ้นนะครับจากปกติผมรับงานบ้านงานแต่งงานบวชอะไรเงี้ยนะครับตามหมู่บ้านเราตามแบบชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์อะไรประมาณเนี้ยแถวเนี้ยมหาสารคามอะไรเงี้ยเนาะพอแบบรับงาน organize ปุ๊บโอ้ได้ไปหลายที่เลยนครนายกนะครับไปกรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปเจอแบบงานใหญ่ๆ ได้ไปเห็นการทำงานเบื้องหลังของเขาทุกอย่างนะครับก่อนจะเป็นมาเป็น set up เวทีเวทีหนึ่งเนี่ยมันผ่านอะไรบ้างนะครับแล้วจริงๆเนี่ยหลังจากคลิปเนี้ยไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยลงตอนไหนนะแต่วันเนี้ยที่อัดอ่ะอีกสองวันข้างหน้าเนี่ยผมต้องไปถ่ายงานกรมการท่องเที่ยวแล้วนะครับก็ตื่นเต้นนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอ พอจากเมื่อก่อนอะผมทำงานคนเดียวเนาะนะครับถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้มีไม่ได้มีทีมอะไรเงี้ยพอเริ่มมาทำ production เมื่อต้นปี สองสาม งานเนี่ยก็เริ่มต้องมีมีทีมละเพราะว่าการไปถ่ายงานทีนึงมันไม่ได้ใช้แค่คนคนเดียวนะมันใช้หลายคนเนาะนะครับก็เลยเอาเพื่อนๆกันนี่แหละนะครับไอ้บีมไอ้มาร์คไอ้ต่องอะไรเงี้ยนะครับมาเป็นทีมในการถ่ายแล้วก็ให้เงิน ก็เดี๋ยวจะมีคลิปแยกมาว่าเฮ้ยทำงานกับเพื่อนเนี่ยเราเราเรามีการแบ่งเงินเรามีการจัดการยังไงเนาะเพราะว่าเรื่องธุรกิจกับเรื่องเพื่อนเนี่ยคนรู้อยู่แล้วครับว่ามันเป็นเรื่องที่เรื่องที่ค่อนข้างจะ sensitive มากๆนะครับเสียงานแล้วก็เสียเพื่อนอะไรเงี้ยหรือแบบบางทีได้งานก็เสียเพื่อนเพราะเรื่องเงินนะครับเราก็เห็นตัวอย่างเยอะแยะในในสังคมโซเชียลเนาะ นะครับแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักสำคัญวันนี้ ประเด็นหลักก็คือว่าพอผมเนี่ย ทำ production ใช้ใช้ว่าทำ production ไม่ได้ใช้ว่ารับงาน production เยอะขึ้นนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จะจ้างไปทำทำงานก็ก็ได้นะครับ ไปถ่ายสัมภาษณ์ถ่ายรีวิวได้หมดครับทำ YouTube เงี้ยท่านอยากจะทำ YouTube ผมก็สามารถไปทำให้ท่านได้นะครับทำได้ตั้งแต่ถ่ายจนถึงขั้นระดับแบบ post production เลยนะครับ ก็ทำได้เนาะนั่นแหละพอพอมันพอมันต้องต้องมีทีมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็เลยต้องมีอุปกรณ์ที่มากขึ้นจากเมื่อก่อนอะผมถ่ายรูปงานแต่งผมมีกล้องตัวเดียว ตอนนี้ผมก็มีต้องมีกล้องสองตัวแล้วในการเอาไปถ่ายทำนะครับ เวลาผมถ่ายสัมภาษณ์เงี้ยทุกวันนี้ก็ต้องใช้สองกล้องละนะครับ ก็เลยเกิดมาเป็นเจ้าตัวนี้ครับ Canon eos R นะครับ อ่ะกับกล่องไปรษณีย์ของเขาซึ่ง โยนทิ้งไปก่อน ก็เลยมาเป็นกล้อง Canon eos R นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือก Canon eos R เนาะแต่ขออนุญาตเปิดก่อน โอ้ยมันด้านหลัง ให้ท่านผู้ชมดูด้านหลังได้ยังไงวะ เออ นี่นะครับ Canon R เนาะ อันนี้ผมก็ซื้อมานะครับ มือสองเนาะ นะครับเลยจะแบบมาเปิดเช็คให้ทุกท่านดูด้วยนะครับ คือเจ้าตัว Canon R ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันเป็นกล้องที่ดีมากๆนะครับ คือไม่รู้จะพูดอะไร คือเราบอกว่ามันดีแล้วก็เอ่อมันตอบโจทย์ในการใช้งานของผมนะครับ คือตอนนี้ราคา Canon R เนี่ยมันก็ยังแรงอยู่นะนะครับในราคามือหนึ่งเนี่ยนะครับจากที่ผมดูเนี่ยประกันร้านเนี่ยนะครับ อี ซี Mall เนี่ยอยู่ที่ body นะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับนะอันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะทุกคน แล้วก็ body บวกอะแดปเตอร์นะครับ อี เอฟ ทู อี โอ เอส อาร์ เนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าร้อย เลยนะ แล้วก็ถ้าบวกกับเลนส์ อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ ร้อยห้าเนี่ยนะครับประกันร้านนะ อันนี้ยังประกันร้านอยู่นะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ ถ้าประกันศูนย์เนี่ยนะครับบวกเลนส์ ยี่สิบสี่ ร้อยห้าเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย คือราคาแม่งสูงมาก แปดหมื่น นี่ไอ้เหี้ยซื้อ อาร์ หก ได้แล้วนะ คือแบบทำไมราคามันมันแพงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อันนี้คือร้านก็แถมมาให้นะ มีแบตเตอรี่นะครับเทียบแล้วก็อันนี้สายชาร์จสายชาร์จไอไอตัวแท่นชาร์จแท้นะครับ ซึ่งผมไม่เคยใช้มันเลยทุกคนนะครับ มีใครมีใครได้ใช้มันบ้างนะผมแบบตั้งแต่ผมรู้จักแบบคิงมาผมก็ไม่ได้ใช้ไอที่ชาร์จของ Canon อีกเลยนะ นะครับผม อันนี้อะไรวะเนี่ย What the fuck is this Type C อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นว่ะนี่คืออะไรวะ ใครรู้บอกเม้นหน่อย นี่คืออะไรอ่ะ เนี่ยหัวมันเป็นเงี้ย ปลายสายมันเป็น Type C เว้ย แล้วก็หัวมันเป็นแบบเหมือนที่ต่ออะไรสักอย่างอะ ทุกคนเห็นไหม ใครรู้ช่วยเม้นหน่อยนะครับ อันนี้ผมว่าผมไม่เคยเห็นว่ะ เออคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็สายคล้องครับ Canon R นะครับผม อ่ะ อันนี้คือของแถมทั้งหมดเนาะ นะครับ อันนี้คือแบบอยากด่าไอ้คนส่งมากอะ เจ แอนด์ ที อะ เมื่อเช้าเนี้ยผมอะอยู่ข้างล่างพอดีกำลังแปรงฟันมาส่งของไง แม่งเหมือนวางของผมโคตรแรง วางปึ้งแล้วก็สไลด์มา คือแบบไอสัตว์วางของกูโคตรแรงเลย เวนเอ้ย อันนี้ก็เป็นตัวกล้องลุ้นอยู่เนี่ยว่าพังไหมเนี่ยแตกปะเนี่ยไอ้เหี้ยวางของกูโคตรแรง นี่ครับ เปิดออกมานะครับแต่จะให้ดูอันนี้ส่งของกล้องมือสองไว้ทุกคน นี่มือสองนะเว้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยผิวโคตรสาก ผิวแม่งสากกว่ากล้องผมอีกอะ ผิวแม่งสากกว่ากล้อง Canon อาร์ ห้า ผมอีกอะดูดิ ก็อันนี้เป็นกล้อง Canon R คือเอาเหตุผลหลักๆที่ผมซื้อมันมานะอ่ะอย่างแรกเลยก็คือว่าตัวนี้เนี่ยความละเอียดนะครับเซนเซอร์มันเนี่ย สามสิบจุดสาม ล้านนะครับเป็นเซนเซอร์ ซีมอส Full Frame ขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ สามสิบจุดสาม ล้านพิกเซลนะคือเยอะมากนะเพราะว่าอย่าง อาร์ ห้า ก็ สี่สิบ ล้านใช่ไหมซึ่งผมอะเอาไปถ่ายรูปด้วยคือมันไม่ใช่แค่ว่าผมเอามาทำ production อย่างเดียวเนาะคือผมอะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีงานถ่ายที่มันต้องมีเพื่อนไปด้วยอะไรเงี้ยผมก็จะเอาตัวนี้มาเป็นกล้องกล้องถ่ายสำรองนะเพราะว่าหลังๆมาเนี้ยผมค่อนข้างที่ใช้ใช้สองกล้องบ่อยนะครับยืมกล้องเพื่อนกล้องอะไรเงี้ยมาใช้เนาะแล้วก็ผมอะอยากจะแบบใช้กล้องที่มันเบาๆนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้เบาหรอกเนาะแต่ว่าในแต่ละกล้องอะมันเบาก็คือจากที่ผมแบบติด ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ คุณนึกภาพนะ อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบอะติดกับ อาร์ ห้า กล้องเดียวแม่งหนักชิบหายใช่ไหมแล้วเอาไปถ่ายอ่ะมันก็มันสวยแหละนะครับถ้าเราจัดแสงจัดไฟดีมันสวยแต่ว่ามันก็ไม่สวยเท่ากับเราติดเลนส์แบบที่มันละลายหลังเช่น ห้าสิบหรือ สามสิบห้า ใช่ป่ะผมก็เลยเซตเซตที่ผมจะเอาไปถ่ายต่อจากเนี้ยนะถ้ารับงานนะก็คือเป็น อาร์ ห้า ติดกับ ไอ เอฟ สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด ก็คือตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ที่เราพูดไปในคลิป Sony นั่นแหละนะครับตัวนี้นะครับถ่ายกว้างถ่ายเก็บพิธีนะครับแล้วก็ตัว R เนี่ยนะครับจะติดกับซัมยัง แปดห้า หนึ่งจุดสี่ นะครับก็คือเวลาเขาทำพิธีเวลาอะไรเงี้ยผมต้องการเลนส์ที่มันถ่ายละลายหลังได้เพื่อที่จะถ่ายเจ้าสาวถ่ายเจ้าบ่าวอะไรเงี้ยนะครับในกรณีงานแต่งหรืองานบวชอย่างเงี้ยก็จะได้เอาไปถ่ายนาคนะครับให้มันแบบดึงจากออกมาจากฉากหลังดึงออกมาจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันวุ่นวายอยู่ด้านหลังนะครับงานบวชใครใครบวชน่าจะรู้ดีนะครับเออนั่นแหละนะครับก็เลยต้องการที่จะแบบใช้สองกล้องด้วยครับก็เลยเกิดมาเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่เป็นใจหลักสำคัญเลยนะที่ผมเลือกซื้อตัวนี้นะนะครับก็คือมันมีม่านปิดชัตเตอร์ครับมันมีม่านปิดชัตเตอร์เซนเซอร์ครับมันมีม่านปิดเซนเซอร์มันดีมากๆในกรณีที่เราเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆเวลาเราแบบใครที่ไม่เคยใช้ mirrorless เนาะนะครับอันนี้ผมจะบอกว่าเวลาเราเปลี่ยนเลนส์เนี่ยห้ามให้เซนเซอร์โดนพระอาทิตย์หรือแสงเลเซอร์นะครับไม่งั้นเซนเซอร์พังเลยนะครับพังแบบพังเลย นะเป็นเส้นเลยนะครับเวลาคุณถ่ายรูปออกมานะครับการที่มันมีม่านปิดเซนเซอร์เนี่ยหนึ่งเรื่องของฝุ่นกันได้แล้วส่วนหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่มันดีกว่าไม่มีนะครับหนึ่งการเรื่องฝุ่นสองคือการเรื่องของแสงในการเวลาเราเปลี่ยนเลนส์นะครับแต่ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเลนส์เราควรที่จะปิดกล้องก่อนเพื่อให้ไอตัวม่านม่านกันเซนเซอร์เนี่ยมันทำงานนี่คือใจหลักสำคัญที่ผมซื้อเลยเพราะว่าตอนแรกอะผมว่าจะซื้อ อาร์ พี ใช่ไหมเพราะผมต้องการกล้องเบา อาร์ พี กล้องมันเบาอยู่แล้วแต่ อาร์ พี เนี่ยติดอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องของหนึ่งแบตเตอรี่ที่มันใช้งานได้น้อยนะครับสองคือเรื่องของม่านปิดเซนเซอร์ที่มันไม่มีเนี่ยแล้วเวลาผมผมมาเป็นคนที่ทำงานแบบค่อนข้างที่จะ adventure ผมทำงานได้ทุกสถานที่นะครับแม้แต่ในสตูแอร์เย็นหรือไปลงชนบทไปถ่ายแบบอารมณ์เหมือนไปถ่ายพรรคการเมืองอะไรเงี้ยครับเขาลงพื้นที่อะไรเงี้ยคือมันต้องลุยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่มันมีม่านปิดเซ็นเซอร์เนี่ยมันมันช่วยชีวิตผมได้เยอะมากๆนะครับอันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยนะที่ผมซื้อ อี โอ เอส อาร์ นะคือถ้า อาร์ พี มันมีม่านปิดเซ็นเซอร์เนี่ยผมยังผมยังซื้ออยู่นะนะผมยังซื้ออยู่คือเรื่องของแบตเตอรี่อย่างเงี้ยเราสามารถใส่กิ๊บหรือเราใส่ต่อแบตตรงได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ไอ้ม่านปิดเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับมันค่อนข้างสำคัญสำหรับผมนะสำหรับผมบางคนอาจจะไม่ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ แล้วก็เรื่องของ CPU ที่สิบแปด นะครับ Auto Focus ห้าพัน กว่าจุดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คือก็ก็ไว้ใจมันอยู่แล้วนะครับ กล้อง อี โอ เอส อาร์ เนี่ยผมเคยใช้มันมาก่อนนะ เคยใช้มาก่อนนะครับ มี Eye Focus อะไรเงี้ยแหละนะครับ แล้วก็มีระบบนะครับการสั่นนะครับชัตเตอร์ได้ ห้า stop สำหรับภาพนิ่งนะครับผม คือมันไม่ได้เป็นการสั่นฮาร์ดแวร์เหมือน Canon อาร์ ห้า นะ แต่มันมีแบบตัวการสั่นของมันเฉพาะข้างในอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายในที่มืดได้ลบ หก อี วี เดี๋ยวเขาจะเปิดเครื่องถือว่าเป็นการเช็คไปในตัวเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับติดฟิล์มหน้าจอมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เรื่องของเมนูต่างๆนะครับ โอ้โหนะครับแต่ว่าเมนูของ Canon เนี่ยมันเหมือนกันหมดนะครับ ผมชอบตรงมันมันใช้งานได้แบบได้ดี แล้วก็บวกกับว่าเมนูอ่ะมันง่ายมากๆนะครับ Canon อ่ะไม่ว่าจะตัวไหนอ่ะแม่งเมนูก็ใกล้ๆกันหมด ถ้าไม่ใช่แบบ Line Up Cinema เนาะโอเคเนี่ยเวลาเราจะเราจะใส่เลนส์นะ อันนี้ปิดก่อนนะครับปุ๊บมันจะมีเสียงกึ๊บนิดนึง แล้วก็ม่านชัตเตอร์มันจะปิดนะครับอ่ะแล้วเราก็เปลี่ยนเลนส์ได้เลยนะครับมันสะดวกตรงเนี้ยคือเราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะโดนแสงมันจะโดนฝุ่นหรือเปล่านะครับเพราะมันมีม่านมาปิดให้นะครับอ่ะผมติดกับเลนส์สามสิบห้าแล้วกันเนาะนะครับโอเคก็ลองลองถ่ายสักใบหนึ่งไม่มีการ์ดนะครับแต่ต้องไปตั้งให้มันลั่นชัตเตอร์ขณะไม่มีการ์ดก่อนนะโอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงโฟกัสดูนะครับไงเสียงโฟกัสแต่ลองกดแบบลั่นนิดนึงแล้วกันนะเสียงโฟกัสประมาณนี้คือมันมันหนึบดีนะครับผมก็ผมก็ชอบดีโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมค่อยไปเช็คอย่างอื่นทีหลังนะครับโดยรวมครับก็ที่ซื้อตัวนี้มานะครับก็เอามาใช้งานเป็นกล้องสองที่บอกไปแล้วก็ใครที่กำลังจะซื้อ Canon อี โอ เอส อาร์ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับผมก็ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีตัว อาร์ แปด ออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่า อี โอ เอส อาร์ เนี่ยมันก็ยังตอบโจทย์อยู่ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ด้วยที่มีจอ แอล ซี ดี อยู่ตรงนี้นะครับเหมือนกับซีรีส์พวก อาร์ ห้า อะไรเงี้ยนะครับก็มันทำให้การใช้งานของเราดีขึ้นจริงๆนะครับเพราะว่าการที่มันมีตรงนี้เราสามารถมอนิเตอร์ทุกอย่างได้เลยนะครับเวลาเราเปิดกล้องขึ้นมาเนี่ยเลื่อนไปที่โหมด M เนี่ยนะครับมันจะบอกแบบทุกอย่างเลยนะครับผมไม่รู้ทุกท่านจะเห็นไหมนะอ่ะเห็นเป็นลางๆก็ได้นะครับเออเนี่ยมันจะเห็นทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้ครับแล้วเวลาที่เราเอ่อถ่ายรูปอย่างเงี้ยเวลาเราห้อยไว้แล้วเราดูนะครับเราจะเห็นเลยว่าเอ้ยแบตเหลือเท่าไหร่ใช้ F อะไรอยู่นะครับ speed shutter เท่าไหร่นะครับมันเราเรามันสามารถ custom ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับว่าคุณจะเอาอะไรขึ้นมาบ้างเนาะแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยสำคัญมากทุกครั้งที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะมี recording นะครับเวลาขึ้นมาที่อยู่จอ แอล ซี ดี ตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องดูหลังจอ บางครั้งเวลาเราถ่ายสัมภาษณ์นานๆเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ได้มองนั่งที่หลังจออะไรคุณอาจจะใช้คนอื่นไปนั่ง หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้นั่งเองนะครับซึ่งเราไม่ต้องแบบมันเดินดูหลังจอว่าเฮ้ยถ่ายไปกี่นาทีแล้วแบตเหลือเท่าไหร่มันสามารถดูได้บนจอ แอล ซี ดี นะบางครั้งคุณยืนบางครั้งคุณแบบเดินไปนั่นไปเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ยังมันก็ยังเห็นอยู่นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันดีนะครับแล้วก็เรื่องของภาพนิ่งอะไรเงี้ยนะครับสามสิบล้านหายห่วงอยู่แล้วนะครับถ่ายจะ เอาไปสเกลใหญ่นะครับ หรือว่าสเกลเล็กอะไรเงี้ยได้หมดทุกอย่างนะครับ อาจจะติดอย่างเดียวคือมันไม่มีการสั่นที่เป็นฮาร์ดแวร์ก็จริง แต่ว่าผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรนะครับ เลนส์มีการสั่นก็ช่วยได้เยอะแล้วนะครับลบหก อี วี เนี่ยก็ก็ถือว่าได้ได้มืดพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็อย่าไปมืดไปขุดอะไรมากนะครับผมก็เอาเท่าเท่าที่มันสมควรถ้ามืดมากก็ใช้แฟลชนะครับ อันนี้คือพูดกันแบบตรงๆเลยนะตรงๆว่าแบบถ้าถ่ายมืดจริงๆอ่ะนะครับเราก็เราก็ใช้แฟลชเถอะเนาะเออใช้แฟลชเถอะก็จะได้แบบภาพที่มันสวยด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับ Canon Log ด้วยนะนะครับแต่ว่าจะเป็น Canon Canon Log แบบ แปด บิตนะครับแบบ internal ที่ผมเคยพูดไปว่า ถ้าไม่ได้ต่อตัวจอมอนิเตอร์แยกเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะเป็นเอ่อ Canon Log แบบ แปด บิตนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต่อจอแยกเนี่ยนะครับมันจะได้ Canon Log แบบ สิบ บิตนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดดูเนาะถ้าเกิดว่าคุณเลือกแบบ สิบ บิตเนี่ยมันจะขึ้นเลย นะครับว่าต้อง เอช ดี เอ็ม ไอ out เนาะมันบอกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ out to สิบ bit โฟร์ เค equipment นะครับได้ โฟร์ เค เลยนะนะครับเพราะว่าการ์ด recording ตัวนี้มันไม่ support นะครับก็จะใช้ได้แบบ แปด บิตนะครับซึ่ง แปด บิตเนี่ยผมมองว่าก็โอเคละถ้าใช้ในงานแบบปกติทั่วไปสำหรับการรีวิวรีวิวเรียกว่ารีวิวได้ป่าวะเรียกว่าวันนี้ไม่มีสาระนะครับก็เรียกว่าซื้อกล้อง Canon eos R มาในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วกันนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะครับใครอยากจะฟังอะไรเจาะลึกเนี่ยนะครับก็รอหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมขอเอาไปใช้ก่อนเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้มันมานานแล้วถึงจะใช้เคยใช้ก็เถอะแต่ไม่ได้ใช้มานานเดี๋ยวจะเอาไปใช้เนี่ยถ่ายงานอีก สองสาม วันนี่แหละงานใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเอ้ยผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรบ้างนะครับผมโอเคคลิปนี้ไม่มีสาระนะครับผมหรือมีสาระวะ เออช่างมาเถอะนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆจากทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ